ที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าจังหวัดกำแพงเพชรน้ำตกขนาดใหญ่ใจกลางขุนเขาที่สูงกว่า
มี
หกร้อย เมตรเลยค่ะ จะอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าไปอีก สามสิบสี่ กิโลเมตร และวันนี้เราจะออกเดินทางไปพิชิตน้ำตกแห่งนี้กันค่ะ
เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่น้ำตกเต่าดำเอ้ยไม่ใช่ดิอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า และจะพลาดไม่ได้เลย เราจะต้องขึ้นไปให้ถึงน้ำตกเต่าดำนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันว่ามันจะเป็นยังไงสปอนเซอร์หลักของเรา Yamaha X-Max
ใครจะมาพิชิตน้ำตกเต่าดำแบบไปกลับต้องขึ้นก่อนเวลาเที่ยงนะคะ และถ้าใครขึ้นไปพักค้างแรมข้างบนนะคะ ก็ต้องขึ้นก่อนเวลาบ่ายสองโมงนะคะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงน้ำตกเต่าดำเนี่ยจะใช้เวลาเดินทาง สองถึงสาม ชั่วโมงเลยค่ะ
นี่นะ ถ้าใครยังไม่ขึ้นข้างบนก็ขวามือเนี้ยมากางเต็นท์ได้ ติดริมน้ำเหมือนกัน ทางเริ่มแย่แล้วเนี่ย
มันเป็นคลื่นอ่ะ
โอ้ย เหมือนห้วยโทนเลย
เส้นทางไปน้ำตกเต่าดำก็จะเป็นเส้นทางคอนกรีตสองร่องล้อรถยนต์นะคะ จะมีดินแดงสลับบางช่วง
ค่ะ
ช่วงที่เรามาเนี่ยเดือนมกราคมนะ
เป็นช่วง
ถนนก็จะแห้งช่วงนี้รถอะไรก็มาได้ค่ะ
ฝุ่นเยอะ
แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนั้นไปได้แต่อาจจะกลับมาซ่อมเยอะนะคะ
ค่ะ คันนี้นี่
โอ้
ดูสะพานเก่าดิ
เนี่ยหมู่บ้านป่ามากเนี่ย
อืม เอาขนมเปล่า
ไปตามเพื่อนมาเลยไปตามเพื่อนมาเอานมเนี่ย
ขอบคุณค่ะไม่เอาอีกไม่ครับ
นั่นไงเพื่อนไม่เอาเหรอ
เอาไปเผื่อเพื่อนด้วยนะ
เหรอไม่เท่าไหร่นี่ไปไม่กิบ
ไหน
เนี่ยลงไว้เนี่ยได้ยินเสียงอะถึงแล้ว
นี่นะครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ น้ำตกเต่าดำนี่มีร้านค้ามี ไวไฟ หนึ่งชั่วโมงสิบห้าบาท สามชั่วโมงสี่สิบห้าบาท
เข้าไปก็คือของขายไม่มีสักอย่างหมดทุกอย่าง
ข้าวหมดน้ำหมด
อืมมาเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกกันดีกว่าว่า